ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ วันนี้ก็ จะพามาทำ น้ำปั่นผลไม้นะคะ วันนี้ก็จะใช้เมนูของแอปเปิลนะคะ ก็ สูตรง่ายๆนะคะ ก็คือปอกแอปเปิลอันนี้นะคะ ก็ ประมาณปอกเป็นชิ้นนะคะ ชิ้น สี่เหลี่ยมนะคะ ก็ประมาณครึ่งแก้วเนี่ยนะคะ แล้วก็น้ำแข็งพูนๆเนี่ยนะคะ น้ำแข็ง 16 ออนซ์เต็มแก้วนะคะ แล้วก็คันขาดไม่ได้นะคะ ก็คือน้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ ไว้ใช้นะคะ ก็ประมาณสัก เต็มที่ก็นะคะ ก็ใช้ไปประมาณ เทไปนะคะ ก็ เราก็จะใช้ประมาณออนหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็ขั้นตอนแรกก็เทน้ำแข็งใส่เข้าไปนะคะ น้ำแข็งใส่ในส่วนของค่ะ ปึ๊บนะคะ เทน้ำแข็งลงไปนะคะ จากนั้นก็ ในส่วนของถ้าน้ำแข็งไม่พอก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะ ก็ในส่วนนี้ ใส่น้ำแข็งเข้าไป นะคะ ก็ ถ้าน้ำแข็งน้อยไปนะคะ เราก็ใส่เพิ่มไปครึ่งนะคะ ก็ นี่นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ก็นี่นะคะ จากนั้นก็ ผลไม้นะคะ ก็คือแอปเปิลนะคะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ ปึ๊บนะคะ ก็ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ มิตรผลออนหนึ่งนะคะ เทเข้าไปนะคะปึ๊บเทให้ทั่วนะคะ ก็ขั้นตอนการเทก็คือ นี่นะคะ ก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ เพิ่มความ ผสมกับน้ำแข็งด้านนี้นะคะ ก็ น้ำเปล่าสักออนหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ปึ๊บก็เทนะคะ ก็ให้ทั่วนะคะ นี่นะคะ จากนั้นก็ ปิดฝานะคะ ปิดฝานะคะ ก็ปิดฝา เครื่องปั่นนะคะ ปิดฝาเครื่องปั่นเนี่ยนะคะ ก็ จากนั้นก็ หมุนไประดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ ถ้ามีเสียงดังก็ปิดก่อนนะคะ แล้วก็หมุนไประดับหนึ่งอีกสักพักนะคะ นี่นะคะก็ปิดฝานะคะก็หมุน2รอบ ใช้ช้อนนะคะ ช้อนนะคะแล้วก็เปิดฝา เพื่อดู เปิดฝาดูว่าน้ำแข็งได้ที่หรือยังค่ะ ก็ทำการดูนะคะ อ๋อ ก็น้ำแข็งก็คือ ยังน้ำแข็งก็ถ้าน้ำแข็งยังเป็นก้อนอยู่ก็ ทำการปั่นอีกรอบหนึ่งว่าเพิ่มระดับไปนะคะถ้าน้ำแข็งยังเป็นก้อนอยู่ก็เพิ่มระดับไปเป็นระดับ2นะคะ นะคะแล้วก็ ปิดฝาระดับหนึ่งนะคะฝาอีกรอบหนึ่งนะคะ ปั่นจนน้ำแข็งเปลี่ยนนะคะก็นี่นะคะก็ นี่นะคะก็ เสร็จแล้วนะคะก็ การตักใส่แก้วได้เลยนะคะก็ปึ๊บนะคะ ลงนะคะ ทำการเทใส่แก้วนะคะ นี่นะคะใส่แก้ว นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเป็นน้ำแอปเปิลปั่นนะคะก็ตามสูตรนี้นะคะ ปึ๊บนะคะ ทีนี้ก็ทำการปิดฝานะคะ ปึ๊บนะคะ จะได้น้ำแอปเปิลนี้นะคะ อร่อยอร่อยไว้ทานนะคะ ทำขายก็ได้นะคะทำอะไรก็ได้นะคะแล้วก็ลองชิมดูนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แค่ใช้น้ำเชื่อมมิตรผลนี่นะคะ ก็สามารถทำน้ำปั่นอร่อยๆได้ ก็เป็นสูตรง่ายๆของพานะคะ ก็น้ำผลไม้ปั่นนะคะ ไม่เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาก็จะเอาไป ขายได้ตามตลาดนัดนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะแอปเปิลปั่นนะคะ สรุปสูตรก็คือใช้น้ำแข็ง1แก้วครึ่งนะคะ แก้ว 16 ออนซ์นะคะ ก็น้ำเชื่อมมิตรผลก็ประมาณ 1 ออนซ์นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าประมาณ 1 ออนซ์นะคะ ก็ใส่น้ำแข็งลงในเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็เทแอปเปิลนะคะแอปเปิลที่หั่นชิ้นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ประมาณครึ่งแก้วนะคะ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็เทน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำเปล่า 1 ออนซ์นะทำการปั่นไประดับ 1ไปสักประมาณจนน้ำแข็ง ละลายละเอียดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดน้ำแข็งยังเป็นก้อนอยู่ก็เพิ่มระดับไปเป็นระดับ 2 ได้นะคะ จนกว่าน้ำแข็งก็ละเอียดเนียนเข้าที่นะคะ ก็จะสรุปได้เป็นน้ำปั่นอร่อยๆนะคะ ก็